วันนี้เราอยู่กับ Google Pixel สิบ Pro เอ็กซ์ แอล นะครับ เรือธงตัวใหม่ล่าสุดจากทางฝั่งแบรนด์ Google ที่จะมาเป็นหัวหอกให้กับมือถือ Android ในยุคนี้นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับเราได้รีวิวเรือธงในโลกของ Android ไปเยอะมากๆนะครับ ซึ่งแต่ละแบรนด์ก็จะมีจุดเด่นที่แตกต่างกันนะครับ Google เองก็เช่นเดียวกันครับ ถ้าเราบอกว่าเฮ้ยเรือธง Google มีอะไรดี หลายๆคนก็คงจะนึกถึงซอฟต์แวร์ที่ใหม่ที่สุด หรือว่าชิป เอ ไอ ที่เก่งที่สุด หรือในปีนี้เขาเพิ่มขึ้นมาด้วยอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของตัวกล้องที่ซูมได้ไกล แล้วก็มี เอ ไอ ช่วยได้ดีที่สุดนี่เขาโม้มา หรือแม้กระทั่งบางอย่างที่อัปเกรดเข้ามาในเจเนอเรชันนี้ที่ทำให้โลกออนไลน์เขาฮือฮากันก็คือการที่เขาเนี่ยสามารถใช้ฟังก์ชันคล้ายๆกับ MagSafe ได้ ซึ่งจริงแล้วฟังก์ชันเนี่ยครับเป็นฟังก์ชันของชี่ สองจุดสอง หรือว่าชี่ สอง ยี่สิบห้า วัตต์ มีประโยชน์เยอะมากสำหรับฟังก์ชันนี้ที่เพิ่มมา ซึ่งเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังด้วยว่าเป็นยังไงบ้าง รวมถึงตัวชิปที่ครั้งนี้เปลี่ยนไปใช้ Tensor จี ห้า ตัวใหม่ที่เขาบอกว่าแรงขึ้นกว่าเดิมทั้ง ซี พี ยู ทั้งการ์ดจอทั้ง เอ็น พี ยู โดยเฉพาะหน่วยประมวลผล เอ็น พี ยู อย่าง เอ ไอ คุณสามารถประมวลผลตัว Gemini Nano บนเครื่องได้แล้วเป็นครั้งแรกของโลกโดยที่ไม่ต้องเชื่อมต่อคลาวด์เลย ดังนั้นคนที่กำลังอยากจะได้ข้อมูลไว้ใช้ในการตัดสินใจคลิปนี้มีคำตอบให้หลังจากไปใช้งานมานะครับ
Oh me, oh my, he's loving my tan lines. Cool breeze, just right. All the boys are looking fine. My Kanye dripping in the sun. Everyone's sipping something fun. Oh me, oh my, he's loving my tan lines.
คำถามสุดคลาสสิกของการใช้ Google Pixel ที่แบบว่าหลายๆคนน่าจะอยากรู้กันนะ ก็คือพี่มันแรงเบอร์ไหนกันทำไมเวลาเราไปดูคะแนน AnTuTu มันถึงน้อยกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขา คืองี้มันเป็นงี้มาโดยตลอดก็ยังแรงน้อยกว่าเรือธงแบรนด์อื่นอยู่แบบว่าน่าจะเกินครึ่ง อย่างปัจจุบันเนี้ยที่เราคุยกันคือพวกแก๊ง Snap แปด Elite AnTuTu ประมาณแบบ สาม ล้านนะครับ Tensor จี ห้า ครับ AnTuTu ที่ผมเห็นมาในเน็ตคือประมาณหนึ่งล้านสี่แสนน้อยขนาดนั้นเลย หายไปครึ่งหนึ่งอีกคะแนนหนึ่งที่หลายๆคนน่าจะสนใจเหมือนกันก็คือตัว ทรี ดี Wildlife Extreme Stress Test ผมบอกเลยนะ ทรี ดี Mark Wildlife Extreme Stress Test ค่าความเสถียรไม่ได้เยอะเลย อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ คะแนนเนี่ยเยอะจริงนะครับ แต่เยอะแค่ประมาณแบบ สามสี่ ลูปแรก แล้วก็ค่อยๆไต่ลงไต่ลงไต่ลงเรื่อยๆ จนแบบเหลือประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ซึ่งถามว่าแรงไหมเอาจริงไม่แรงเลยครับในอื่นใดครับ มีสิ่งหนึ่งที่เซอร์ไพรส์มากตอนที่ผมทดสอบมาคือ Google Pixel สิบ Pro เอ็กซ์ แอล ที่ผมเล่นอยู่ AnTuTu ตอน test ได้แค่ประมาณแบบ เก้าแสนห้าหมื่น คะแนนเอง คือไม่ถึงล้านด้วยซ้ำในราคาที่เราจ่ายไป สี่หมื่น กว่าบาท ความแรงที่เราคาดหวังตอนงานเปิดตัวที่เขาบอกว่าแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทำไมมันน้อยจังวะพี่ อันนี้ก็เลยเป็นเรื่องหนึ่งที่เออเดี๋ยวจะมาแชร์ได้ไว้ก่อนสำหรับคะแนน test นะครับ แต่ใช้งานจริงผมบอกเลยว่าดีกว่าที่คิดเยอะ อย่างเกม อาร์ วี เนี่ยครับที่เราไปเล่นมานะ ปรับ setting สูงได้แต่ปรับสูงมากไม่ได้ มือถือที่ปรับสูงแต่ปรับสูงมากไม่ได้ส่วนใหญ่แล้วในท้องตลาดจะเป็นพวก mid range ราคาต่ำหมื่นพี่แก สี่หมื่น บาท แต่ปรับสูงมากไม่ได้ สอง frame rate ที่สมาร์ทโฟนทั่วไปเดี๋ยวนี้ถ้าเป็น Android เนาะเราปรับกันเป็นแบบ เก้าสิบ ได้แล้ว ถ้าเป็น iPhone ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้แล้ว หรือผมให้เลยแบบหมื่นนึงอะหกสิบ ลื่นๆเกาะๆ Google Pixel สิบ Pro เอ็กซ์ แอล ครับ ตอนนี้ยังเล่นได้แค่ สี่สิบห้า เฟรม คือมันแย่สองอย่างเลย มันแย่ทั้งกราฟิก มันแย่ทั้ง frame rate ถามว่าโอเคมันเล่นลื่นไหมมันก็ลื่นครับ แต่มันลื่นแบบ สี่สิบห้า เฟรม มันก็เป็น feeling หนึ่งที่แบบใครจะซื้อไปแล้วอยากเล่น อาร์ วี ตั้งแต่แรกเริ่มไม่ไหวครับ อาจจะต้องรออีกสักเดือนนึงหรือมัน optimize ให้อะไรประมาณนี้แต่เล่าให้ฟังไว้ก่อน อีกเกมหนึ่งที่ไปเล่นมาก็จะเป็น พับ จี Mobile ซึ่งอันนี้แหละผมโดนตกควายจากโลกออนไลน์ ผมไปเจอฝรั่งคนหนึ่งครับเขารีวิว Google Pixel สิบ Pro เอ็กซ์ แอล ตั้งแต่ day one ที่เขาเล่นอะไรเงี้ยแล้วเขาเซอร์ไพรส์มากเขาบอกโอ้โหดีมากเลยครับ พับ จี เปิด หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate ได้ในหน้า setting แล้วก็เล่นแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้แบบลื่นๆ เฮ้ย มันขนาดนั้นเลยเหรอวะ จนเครื่องของผมมาถึงผมก็ลองเล่นกับทีมงานดู มันไม่ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ลูกพี่ มัน หกสิบ และไอตัวบอก frame rate ของ Google เองก็บอกว่า frame rate มันแค่ หกสิบ แต่หน้า setting ของมันเน่ยเป็นหน้า setting แบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ คุณงงปะอย่างน้อย เก้าสิบ มันต้องได้สิวะ ไม่ได้ เอ้ย เปิด หนึ่งร้อยยี่สิบ ต้อง หนึ่งร้อยยี่สิบดิวะ ไม่ได้ ได้แค่ หกสิบ ก็เป็นอะไรที่แปลกประหลาดเหมือนกัน setting เกมเปิดได้นะ แต่เล่นแล้วเหลือ หกสิบ งงมาก หรือจะเป็นเกม Genshin Impact ซึ่งอันนี้ผมขอแสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับคนที่จะซื้อไปเพื่อเล่น Genshin สมัยตอนที่ผมใช้ Google Pixel เก้า Pro หรือว่า เก้า Pro เอ็กซ์ แอล เนี่ยนะครับ ตอนนั้นเล่นได้แค่ประมาณแบบ สามสิบถึงสี่สิบ เฟรม ตอนนี้ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ ได้แล้ว ตอนเดินในเมือง ตอนที่ไปเจอ monster อาจจะ drop บ้างอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าอย่างน้อยๆเราเห็นพัฒนาการดีขึ้นเลยว่า เฮ้ย เกม Genshin Impact นั้นดีขึ้น ก็อาจจะเป็นตัวบ่งบอกได้เลยว่า เอ้ย หรือว่ากราฟิกเขาจะดีขึ้นวะ อันนี้ก็ไม่ทราบนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าถามผมว่า Genshin ดีขึ้นไหมผมบอกเลยว่าดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด อีกอย่างหนึ่งที่น่าประทับใจเหมือนกันสำหรับการเล่นเกมก็คือเรื่องของตัวแบตเตอรี่แล้วก็ความร้อน ความร้อนเย็นลงครับ เย็นลงประมาณ สองถึงสาม องศานะครับ เมื่อก่อนตอนที่เรา test Google Pixel เนี่ย อุณหภูมิที่วัดได้ก็นู่นเลย สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด อะไรเงี้ย คือร้อนมาก แล้วก็ frame rate drop ค่อนข้างไว ตอนนี้ frame rate drop ไหมอาจจะมีบ้าง แต่ผมยังไม่เจอ เพราะว่า setting เกมที่ผมเล่นตอนนี้มันยัง setting ระดับสูงไม่ได้ มีแค่เกมเดียวเลยมั้งที่อาจจะมี drop ให้เห็นนิดนึงก็คือ Genshin เวลาเล่นไปนานๆ แต่ถ้าเป็น อาร์ วี สี่สิบห้า เฟรม ผมเล่นชั่วโมงหนึ่ง frame rate ไม่ drop จาก สี่สิบห้า หรือ พับจี Mobile เปิดให้ หกสิบ เฟรม มันก็ หกสิบ ยาวๆ ลื่นๆ เกาะๆ ก็เลยอาจจะบอกไม่ได้ว่า frame rate มันร่วงเยอะแค่ไหน แต่ว่าความร้อนที่วัดได้จากปืนวัดอุณหภูมิเนี่ยครับลดลงประมาณ สองถึงสาม องศา แต่ว่าย้ำอีกทีนึงว่าเกมที่เล่นตอนนี้ setting มันยังไม่ได้สูง หรือจะเป็นแบตเตอรี่ ตอนสมัยที่ผมเล่น Google Pixel เก้า Pro หรือว่าพวก แปด Pro เนี่ยนะครับแบตจะลดไวกว่านี้นิดนึง อันนี้เหมือนรู้สึกว่าแบตมันอึดขึ้นอาจจะทั้งมิลลิแอมที่อัพขึ้นมาให้เป็น ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมแต่ว่าความรู้สึกของผมตอนเล่นอะแบตอึดขึ้น ทีนี้แบตเตอรี่ที่เราไป test มาครับเอาไปดู YouTube หรือว่าเล่นโซเชียลมีเดียทั่วๆไปนะครับหนึ่งชั่วโมงแบตเตอรี่ลดไปประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์นะครับอึดไหมอึดกว่าที่คิดเช่นเดียวกัน แต่ก็ไม่ได้อึดมากเวอร์แล้วก็การใช้งานเรื่องการถ่ายวิดีโอยาวๆหนึ่งชั่วโมงแบตเตอรี่ลดไปประมาณ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์สำหรับวิดีโอ โฟร์ เค หกสิบ ยิงยาวๆนะครับนี่คือแบตเตอรี่ที่เราไป test มาซึ่งถามว่าอึดไหมอึดในระดับทั่วๆไป ถ้าเป็นเกมเบาๆ อย่าง พับจี กับ อาร์ วี เนี่ยแบตเตอรี่ที่ลดไปใน หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบสองถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งยากมากที่เราจะเล่นเกมเบาๆใน Pixel แล้วแบตเตอรี่จะลดไปแค่ สิบสองเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเป็นเกมระดับสูงเวอร์ๆเช่น Genshin Impact Zenless Zone Zero หรือว่า Wuthering Waves สูงสุดที่ผมกับทีมงานเคยวัดได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ใน หนึ่ง ชั่วโมง เทียบกับ Samsung เทียบกับ iPhone แล้วลดเยอะกว่านิดนึงนะครับเอาเป็นว่าสำหรับการเล่นเกม ถ้าเล่นเกมเบาๆแบตอึด ถ้าเล่นเกมหนักๆแบตลดพอๆเดิม ส่วนความร้อนอันนี้ผมมองว่าดีขึ้นนะคือเวลาเราใช้ปืนวัดอุณหภูมิเนี่ยถ้าเราเทียบกับสมัย หก เจ็ด แปด เก้า ที่เราเคยเล่นกันมาเนี่ยตัวนี้การแผ่ความร้อนจะเยอะขึ้น คือเวลาเราเล่นเกมเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเฮ้ยการแผ่ความร้อนมันมันเต็มแผ่นหลังเลยนะว่าจะเล่นเกมหรือถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค อะไรเงี้ยมันดีขึ้นอย่างรู้สึกได้ ก็เลยรู้สึกว่าใครที่มีปัญหาเรื่องของความร้อนในสมัยก่อน ตอนนี้ดีขึ้น แต่ก็ยังไม่ได้หายสนิท เพราะว่ามีบางการทดสอบครับที่มันร้อนเวอร์ๆมีอยู่แค่อย่างเดียวเท่านั้นมั้งตอนที่ไป test แล้วรู้สึกว่าแปลกๆ ก็คือตอนที่ไป test ดู YouTube หรือว่าเล่นโซเชียลมีเดียมา ตอนที่เล่นโซเชียลมีเดียกับดู YouTube เนี่ยผมค้นพบว่าเครื่องมันร้อนง่ายแปลกๆ feeling อาการเนี่ยครับมันเป็นอาการประจำตัวของ Google Pixel เลยนะมือถือยี่ห้ออื่นเนี่ยอย่าง Samsung อย่าง iPhone อะไรเงี้ยครับเราถ่ายโซเชียลมีเดียในบ้านเนี่ยไม่ร้อนเลยอาการอุ่นน่ะจะไม่ได้เจอด้วยซ้ำไปถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆอย่างเช่น สิบหก หรือว่า สิบห้า แต่ Pixel ปีล่าสุดอย่าง สิบ เป็น กับอีกหนึ่งการใช้งานที่ปีนี้อัปเกรดขึ้นมาให้แล้วก็เป็นกระแสฮือฮาในโลกออนไลน์กัน ก็คือการที่ Google Pixel สามารถใช้ซูม หนึ่งร้อย เอ็กซ์ ได้แล้ว แต่ปีนี้ครับเขาใส่ เอ ไอ มาให้ จึ้งไหมเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งแต่ปัญหาของมันอ่ะไม่ได้อยู่ที่ใช้งาน ปัญหาของมันคือก่อนใช้งาน ร้อย เอ็กซ์ เนี่ยคุณจะต้องไปดาวน์โหลดโมเดลมาก่อน ตัวนี้ถ้าเกิดว่าคุณซื้อมาเดิมๆเลยนะ คุณกดเข้าไปในเลนส์กล้อง แล้วคุณกดซูมอ่ะมันจะได้แค่ สามสิบ เอ็กซ์ เหมือนกันเลยกับ เก้า Pro เอ็กซ์ แอล ความง่ายในการใช้งานอยู่ตรงไหนวะพี่ ทีนี้ไป test มาเป็นยังไงบ้างพี่เออยอมยอมสักหน่อยเป็นไงบ้างดีเปล่า ดีแต่ดีแค่ ร้อย เอ็กซ์ ถ้าเกิดว่าคุณเอา Periscope ห้า เอ็กซ์ ตัวเนี้ยไปเทียบกับ Samsung ไปเทียบกับ iPhone หรือไปเทียบกับใครก็ตามแต่ไม่ได้เก่งขนาดนั้น ผมพูดเลย สิบ เอ็กซ์ ไม่ได้เก่งขนาดนั้น ยี่สิบ เอ็กซ์ ไม่ได้เก่งขนาดนั้นคือมันดีครับ มันไม่ใช่มันแย่นะมันดีนะ แต่มันไม่ได้ขนาดนั้น เพราะมันใช้เซ็นเซอร์เดียวเลยกับ เก้า Pro เอ็กซ์ แอล ซึ่งเราเห็นกันแล้วตามโลกออนไลน์ว่ามันก็เฉยๆ ไม่ได้ว้าวซ่าแบบที่เขาโฆษณามา มันจะไปดีจริงๆอ่ะคือตอน ร้อย เอ็กซ์ ที่มี เอ ไอ up scale ให้ แล้วในความเป็นจริงคุณใช้ ร้อย เอ็กซ์ บ่อยแค่ไหนกัน คุณอาจจะเฮอแค่วัน สอง วันแรก แต่ในชีวิตจริงคุณ สิบ เอ็กซ์ กับ ห้า เอ็กซ์ คุณได้ใช้บ่อยกว่า ร้อย เอ็กซ์ แน่นอนผม confirm ให้ ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างเหมือนกันที่รู้สึกเออไปใช้งานมาแล้วอาจจะอาจจะดีแหละ แต่มันดีในการทดสอบอ่ะมันไม่ใช่ดีในการใช้งานจริง แล้วมันมีความวุ่นวาย ดังนั้นกล้องซูม ร้อย เอ็กซ์ จาก เอ ไอ เก่งครับ แต่เก่งแค่ภาพนิ่ง แล้วก็เก่งแค่ ร้อย เอ็กซ์ สิบ เอ็กซ์ ยี่สิบ เอ็กซ์ ไม่เก่งเท่ากับของ Samsung Samsung ใช้ง่ายกว่าเยอะ iPhone ใช้ง่ายกว่าเยอะ จบแค่นั้นนะครับ ลองดูอย่างภาพที่ขึ้นมาให้แล้วกันว่าคุณ happy ไหมผมเฉยๆ แล้วก็ไม่คิดว่าตัวเองจะได้ใช้ ร้อย เอ็กซ์ บ่อยขนาดนั้นด้วย อีกอย่างหนึ่งของการใช้ เอ ไอ ช่วย upscale คือบางครั้ง เอ ไอ มันก็หลอน คือผลลัพธ์ที่ได้มันดีจริงครับ แต่ เอ ไอ บางทีมันหลอนไปเอง เช่น ผมไปถ่ายมาเป็นป้ายป้ายหนึ่ง เป็นป้ายซอยบ้านผมอะผมอยู่ซอย หก ใช่ป่ะ ป้ายเนี่ยผมถ่ายซอย สี่ ก็คือไกลไปพอสมควร ของยี่ห้ออื่นเนี่ยมันเห็นบ้างไม่เห็นบ้าง แต่มันจะเห็นเป็นคำว่าซอย แต่ของ Google เนี่ยมันแปลคำว่าซอยผมอะเป็นคำว่า row แล้วมันใส่เข้ามาในรูปให้เลยเว้ย ซึ่งแบบมันไม่ใช่ความเป็นจริงของรูปภาพนั้นนะเออคุณเข้าใจความหมายใช่ไหมว่ามันแบบมันก็มีจุดที่มันเสียอยู่บ้าง มันก็มีจุดที่ต้องพิจารณากับการใช้งาน เอ ไอ upscale อยู่บ้าง แต่ว่าผลลัพธ์ที่ได้โดยภาพรวมมันดีขึ้นครับ มันชัดขึ้นครับ แต่ใช้งานจริงยังไงก็ลำบากอยู่ดี อีกอันหนึ่งที่ไปใช้งานมาแล้วแบบต้องคุยเหมือนกันก็คือตัวเลนส์หลัก เลนส์หลักก็เป็นเลนส์หลักตัวเดิม ถ้าเราเทียบกับทางฝั่ง Google Pixel เก้า Pro เอ็กซ์ แอล หรือว่าเทียบกับพวกมือถือเรือธงทั่วไป ก็เป็นมาตรฐานของเรือธง ไม่ได้รู้สึกว่ามันแย่ หรือไม่ได้รู้สึกว่ามันดีแต่อย่างใด แต่อย่างน้อยๆ มันก็ถ่ายวิดีโอกลางคืนสว่าง กันสั่นมันค่อนข้างโอเค แล้วก็มีคุณภาพสูงสุดที่ setting ได้คือ แปด เค แต่เป็น แปด เค แบบ up scale ก็คือเราถ่าย โฟร์ เค ไปก่อน แล้วเดี๋ยวมันไป up scale หลังบ้านให้นะครับ หรือฟังก์ชันที่เราสามารถใช้ตัวกล้องของเขาในการถ่ายมาแล้วนะครับ แล้วก็ไปช่วยให้ เอ ไอ เนี่ยช่วยแบบว่าช่วยจัด pan ให้มัน smooth ขึ้นนะครับสำหรับคนที่เป็น content creator อยากถ่ายงานแบบ zoom in zoom out เท่ๆนะครับ หรือว่า pan ซ้าย pan ขวาอะไรเงี้ย เฮ้ยมันทำได้ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นฟังก์ชันที่ไปยึดโยงกับพวก เอ ไอ ของเขาอะเออแต่ว่าโดยคุณภาพหลักๆ แล้วเนี่ยถ้าที่ลองใช้งานมานะทั้งภาพนิ่งทั้งวิดีโอผมว่ายังไม่เก่งเท่ากับ iPhone หรือ Samsung มันอาจจะมีจุดดีกว่า Samsung เรื่องหนึ่งก็คือเฮ้ยสีมันสดกว่านะ สว่างกว่า เอช ดี อาร์ หรือว่า High Dynamic Range มันดีกว่าเวลาถ่ายย้อนแสงมันจะเก็บเงาเก็บฉากอะไรได้สวยกว่า แต่มันก็ไม่ได้จึ้งขนาดนั้น ซึ่งถ้าเราไปเทียบกับ Samsung มันก็ดีกว่า Samsung ตรงที่มันสว่างกว่า ดีที่มันแบบเก็บ High Dynamic Range ได้ดีกว่าอะไรเงี้ยเทียบกับ iPhone ก็อาจจะแบบเออเก็บเงาเก็บแสงสว่างได้มากกว่า แต่มันดู สดเกินจริงไปหน่อยนึงหลายๆภาพ ซึ่งฝรั่งเองเขาใช้ว่า overcook ก็คือแบบปรุงจนเยอะเกินไป หลายๆคนก็ไม่ได้ชอบ หรือถ้าเราไปดูเรื่องของตัววิดีโอกันสั่นวิดีโอตอนถือเนี่ยก็จะมีอาการ jerk ให้เห็นอยู่บ้าง คือในงานเปิดตัวเขาก็บอกนะว่านี่คือมือถือที่กันสั่นดีที่สุดในโลก แต่ในความเป็นจริงมันไม่ได้ใช้ง่ายขนาดนั้น แล้วมันอาจจะต้องใช้ เอ ไอ ในการแบบประมวลผลหลังบ้านนานพอสมควร ถ้าคุณถ่ายมาแล้วคุณต้องการใช้เลยในทันที มันก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้น ส่วนความสามารถในการ auto focus เก่ง สีสันดี เอาไปใช้งานจริงจังได้ ไม่มีปัญหาอะไรเพียงแต่ว่าไม่ได้ดีอย่างที่คิดแค่นั้นเอง กับอีกเลนส์หนึ่งก็คือเลนส์ Ultra Wide นะครับ Ultra Wide เองก็ค่อนข้างกว้าง แล้วก็ใช้งานได้ดีแต่ว่าก็ยังเหมือนเดิมครับ คือเหมือนกันเลยกับมาตรฐานของเรือธงทั่วไป ไม่ได้โดดเด่น ไม่ได้ดูแล้วมันแบบว้าวซ่าเหมือน vivo ที่แบบโหกว้าง auto focus เทพหรือ crop ได้อะไรเงี้ยไม่ได้ขนาดนั้นยังรู้สึกแบบดีแหละ แต่ก็เฉยๆอยู่ ส่วนกล้องหน้าอันนี้ชมกล้องหน้ากว้างมาก เป็นเรื่องหนึ่งที่แบบต่างประเทศเขาชมกันเยอะมากว่าโหกล้องหน้า Pixel สิบ Pro เอ็กซ์ แอล คือดีกว่า iPhone กับ Samsung คือดีกว่าในด้านไหนเนี่ยอันนี้แล้วแต่คนมองแล้วแต่ว่าผมมองว่าเออถ้าดีกว่าเนี่ยก็คงดีกว่าแค่เรื่องความกว้าง การ auto focus ก็เก่งแหละแต่ก็ไม่ได้แบบโหดเวอร์วังอลังล้านแปดมากถ้าเทียบกับพวก vivo หรือ oppo เนี่ยผมว่ายังอาจจะแพ้อยู่บ้างในบางตัว แต่ว่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ยถ้าเรานับว่าเป็นมือถือ inter brand หรือว่าบางคนบอกไม่เอามือถือแบรนด์จีนเลยพี่ขอมือถือแบรนด์เกาหลีกับอเมริกาอยากใช้กล้องหน้าเอาตัวไหนดี ผมก็จะแนะนำ iPhone กับ Pixel นี่แหละที่กล้องหน้ากว้างมาก แล้วก็ถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค หกสิบ ได้ auto focus ได้นะครับโดยภาพรวมถ้าเป็นกล้องหน้า ผมว่าน่าจะเด่นสุดแล้วแหละในบรรดาเรือธงที่ไม่ใช่ค่ายจีนในปัจจุบันนี้กว้าง โฟร์ เค หกสิบ ได้ แล้วก็ใช้งานฟังก์ชันเสริมได้ อย่างเช่นแบบ zoom in zoom out ในกล้องหน้าอะไรเงี้ยเออมันทำได้หมด อันนี้ก็ต้องชื่นชมเขาไว้ในบางเรื่อง กับอีกการใช้งานหนึ่งซึ่งอาจจะเป็นจุดเด่นมาก ๆ ของสมาร์ทโฟนรุ่นนี้เลยคือการใช้งาน เอ ไอ บนเครื่องนะครับ Google Pixel สิบ Pro เอ็กซ์ แอล ครับเป็นสมาร์ทโฟนเครื่องแรกของโลกที่สามารถรันโมเดลใหญ่ ๆ อย่าง Gemini Nano ได้ในเครื่อง โดยที่คุณไม่ต้องต่อเน็ตเลย ถามว่ามันมีความสามารถพิเศษอะไรหลัก ๆ ที่เราใช้งานกันบ่อยๆเนาะก็จะมีตัวแปลภาษาแบบเรียลไทม์ที่เวลามีคนโทรเข้ามาแล้วแบบคุณอยากจะให้มันแปลภาษาให้แบบเรียลไทม์เลยครับมันอยู่บนเครื่องแล้วมันทำงานได้เลยนะครับหรือตัว Gemini Live ที่ตอนนี้สามารถที่จะช่วยคุณมากกว่าเดิมได้ เมื่อก่อนเนี่ยเวลาเราเปิดกล้องใน Gemini Live ใช่ป่ะมันก็จะบอกได้แค่ว่าเอ้ยอันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร แต่ตอนนี้ครับมันจะสามารถทำงาน advance ได้มากขึ้นกว่าเดิม อย่างเช่น อันนี้คือ Samsung Galaxy Z Flip สี่ ถ้ามันพังแล้วคุณอยากซ่อม คุณหันฝาหลังออกมา แงะสกรูนี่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 อะไรเงี้ยคือมันจะมีความสามารถในการช่วยเหลือเราได้มากขึ้น จากเดิมเมื่อก่อนบอกว่ามันคืออะไร แล้วก็บอกว่าอยู่ตรงไหน แต่ตอนนี้คือวงให้เลย จะเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆขึ้นมาแล้วก็วงไปให้ ซึ่งเก่งมากขึ้น อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความสามารถที่เพิ่มขึ้นมาในเจเนอเรชันนี้นะครับ หรือจะเป็นการที่เขาสามารถที่จะตอบคำถามจากข้อมูลที่มีอยู่ในเครื่องได้ มันจะเอา Database ที่อยู่หลังบ้านเราอะครับ เช่นปฏิทินหรืออีเมลที่เราได้รับมาจากโรงแรมอะไรเงี้ย เก็บไว้ในตัวคอมมันก่อน แล้วถ้าวันหนึ่งเราจะคุยกับเพื่อนอยู่แล้วเพื่อนถามว่าเฮ้ยตั้ม flight ที่มึงจะบินไปกระบี่เนี่ยวันไหนวะ มันจะ suggest ขึ้นมาเลยครับข้างบนว่าบินไปกระบี่วันที่ สิบสอง เดือน สิบสอง ปีนี้จะส่งให้เพื่อนไหม คือแบบเฮ้ยรู้ใจเราก็สามารถแตะแล้วก็ส่งไปได้เลย จากข้อมูลที่มันมีอยู่ หรือถ้าไม่ใช่เราแค่กดลบแล้วพิมพ์เองก็ได้นะครับ คือมันเหมือนกับเป็นผู้ช่วยส่วนตัวที่ส่วนตัวมากขึ้นจริงๆ เป็นฟังก์ชันใหม่ของ Gemini ตัวใหม่ที่อยู่ใน Google Pixel เขาด้วย ซึ่งในอนาคตสิ่งเหล่านี้ผมว่าจะไปอยู่ในสมาร์ทโฟนทั่วไปที่เราใช้งานกันอยู่แหละว่าแบบเฮ้ยวันหนึ่งเราอาจจะมีผู้ช่วยที่เป็นเหมือนเลขาจริงๆมากขึ้น ไม่ใช่แค่สั่งงานเหมือน Siri ทำนู่นนี่นั่นให้หน่อย ถ้าเราไม่สั่งมันก็ไม่ทำอะไรเงี้ยแต่นี่คือเหมือนมาอยู่ในชีวิตประจำวันเรามากขึ้น เป็น personal เอ ไอ มากขึ้น ซึ่งมีทั้งข้อดีข้อเสีย ถ้าเป็นการถ่ายภาพที่ผมเห็นมานะก็จะมีตัว เอ ไอ Coach เราอยากให้ เอ ไอ ช่วย โค้ชให้หน่อยว่าเฮ้ยถ้าเราจะถ่ายภาพเพื่อนของเราอ่ะเราควรจะหันมุมไหนอะไรยังไงเอ้ย crop ไหมเปิด สอง เอ็กซ์ ไหมเปิด Portrait Mode ไหมมันจะมีคำพูดขึ้นมาบนหน้าจอตอนที่เราจะกดถ่ายแล้วมันก็จะแนะนำ step by step ว่าแบบถ้าอย่างเงี้ย Portrait Mode ดีกว่าอะไรเงี้ยคุณจะทำตามไม่ทำตามก็ได้นะครับแต่ว่ามันจะมีโค้ชขึ้นมาให้บนหน้าจอซึ่งดีมากสำหรับบางคนที่ถ่ายรูปไม่เก่งแต่ว่าอยากได้ feeling รูปภาพดีๆหรือจะเป็นแกลเลอรี่ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเราอยากจะ remove คนหรือว่าอยากจะ die cut อะไรบางอย่างออกทุกคนก็น่าจะทำเป็นกันอยู่แล้วเพราะว่าใน Samsung ก็ทำได้ vivo Oppo ก็ทำได้แต่ว่า Google Pixel Advanced ขึ้นไปกว่านั้นครับโดยการ prompt สิ่งที่อยากได้ลงไปอาจจะเป็นคำสั่งที่ซับซ้อนก็ได้เช่นแบบเปลี่ยนเสื้อทุกคนในภาพให้เป็นสีแดงให้ทุกคนในภาพใส่หมวกอะไรเงี้ยเออหรือแบบใส่คำสั่งแบบเปลี่ยนฉากหลังให้เป็นทะเลสาบทางนี้ว่าเราไปถ่ายกันริมทะเลอะไรเงี้ยเออได้พอไม่ได้เลยกับอีกการใช้งานประเภทหนึ่งครับก็คือการใช้งานทั่วไปดูหนังฟังเพลงไถฟีดโซเชียล Facebook อะไรเงี้ยเอ้ยมันเป็นยังไงบ้างพี่มันดีขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าฟังก์ชัน เอ ไอ เนี่ยเรารู้แล้วแหละมันเก่งสำหรับผมมีอยู่ประมาณ สองสาม เรื่องที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันเจ๋งขึ้นนะอย่างเช่นตัวหน้าจอที่สว่างขึ้นจากเดิม สามพัน nit ก็กลายเป็น สามพันสามร้อย nit ก็ลำโพงอันนี้ไม่รู้คิดเองหรือเปล่าเพราะว่าผมเนี่ยตอนที่ผมใช้ เก้า Pro เอ็กซ์ แอล หรือว่า แปด Pro เอ็กซ์ แอล อยู่เนี่ยผมว่าลำโพงมันจะเบสไม่ได้ตึ๊บขนาดเนี้ยอันนี้มันเป็น feel เหมือน iPhone เลยครับคือจะมีความแบบตึบๆมากขึ้นของเบสส่วนการถ่ายฟีดโซเชียลมีเดีย Facebook ไลน์ ไอ จี อะไรพวกนี้ถ้าไม่นับว่ามันมีความรู้สึกอุ่นๆนะผมว่าอย่างอื่นไม่ค่อยมีปัญหาแล้วก็ตอนนี้เหมือนจะใช้งาน ห้าจี ในไทยได้แล้วด้วยส่วน Wi-Fi เป็น Wi-Fi หก Bluetooth ห้าจุดสี่ กันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกสิบแปด ผมว่ามันก็เป็นพื้นฐานมากๆของเรือธงณปัจจุบันนี้จริงแล้วไม่ต้องเรือธงก็ได้ครับมือถือสัก สองหมื่น ขึ้นมาเนี่ยก็ก็ได้ feeling ประมาณนี้อยู่แล้วก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็ไม่ได้โดดเด่นแต่อย่างใดเป็นการอัปเกรดขึ้นมาจาก gen ที่แล้วซะมากกว่าแต่มีอยู่สิ่งหนึ่งครับที่ตอนนี้มือถือ Android ตัวไหนก็ยังไม่มีกันก็คือการที่เขาเนี่ยมีแม่เหล็กมาให้เลยในตัว feeling มันเหมือนกับ iPhone นั่นแหละแต่ว่า iPhone เนี่ยมันก็จะเป็น MagSafe เนาะแล้วก็ MagSafe มันก็จะต้องใช้เคสต่อหนึ่งเพื่อให้มันแน่นเป็นพิเศษที่ สองจุดสอง ที่อยู่ใน Google Pixel เนี่ยมันแน่นมากแล้วมันไฟแรงมากจริงๆครับนี่คือทั้งหมดครับที่ผมไปใช้งานตัว Google Pixel สิบ Pro เอ็กซ์ แอล มามีหลายอย่างครับที่ชอบแล้วก็มีหลายอย่างที่ไม่ได้ชอบเหมือนกันนะครับจริงแล้ว Google Pixel เนี่ยเขาไม่ได้ขายในไทยอยู่แล้วคลิปนี้ผมตั้งใจที่จะทำมาเพื่อให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ข้อมูลเอาไปใช้ในการแบบประกอบการตัดสินใจในอนาคตหรือใครอยากดูอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Google Pixel ทั้ง สิบ ทั้ง สิบ Pro ทั้ง สิบ Pro เอ็กซ์ แอล คอมเมนต์มานะครับวันนี้ผมตั้มกับ Google Pixel สิบ Pro เอ็กซ์ แอล ขอลาไปก่อนแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีสวัสดีครับ